ได้มีเพจของ
อปชนะ
ของปปชนะฮะ ว่ามี อบต.เกาะช้างได้นำรถดับเพลิงเข้าไปใช้บริการ ให้กับ ประชาชนในพื้นที่ ซึ่ง ดูลักษณะแล้วเหมือน ไปเติมน้ำให้กับสระน้ำใช่ไหมครับ ผมขอชี้แจงเลยเนี่ยครับคือวัน ผู้บัญชาแล้วก็ผู้บริหารรับทราบ กรณีดังกล่าวในเมื่อวันที่หนึ่งหลังจากมีภาพโพสต์ใน เฟซบุ๊ก จากการตรวจสอบเบื้องต้น ของทีม ผู้บริหารแล้วก็ ผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้น จากการสอบถามไม่มีใครรับทราบว่าได้มีการ อนุญาตให้ไปดำเนินการในในครั้งนี้ กับผม ได้ประชุม ผู้บังคับบัญชาของ สิบโทนเรศ เบื้องต้นทราบว่า เจ้าตัวได้รับการประสานทางโทรศัพท์ จากเจ้าของบ้าน ว่า ขอรบกวน นำรถไป ดันดันท่อใช่ไหมท่อสระน้ำซึ่งเกิดเกิดจากการอุดตันของเศษหินเศษปูนทราย ในการก่อสร้าง ซึ่ง ผู้บริหารแล้วก็ผู้บัญชาตามระดับชั้นก็ชี้แจงว่า กรณีดังกล่าว พนักงานไม่ได้ขอรับอนุญาต ตามขั้นตอนที่ กำหนดไว้ ซึ่งเบื้องต้นก็ได้รายงานให้ นายอำเภอรับทราบ ตามระดับชั้น แล้วก็ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ สอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งปรากฏความผิดชัดเจน และได้มีการตั้งคณะกรรมการ สอบวินัยร้ายแรงกับบุคคลดังกล่าว ซึ่งได้มีงานรายงานให้กับผู้บังคับบัญชา ทราบแล้วตามระดับชั้น ปกติตามนโยบายของผมนะผมบอกถ้าเป็นเรื่องของส่วนตัวส่วนบุคคลเราไม่อนุญาตอยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องสาธารณะจริงๆเราก็ไม่ขัดข้อง แต่ต้องมีหนังสือขออนุญาตทุกครั้ง
อืม
เป็นไอ้ลักษณะคือ การการนำรถไปใช้โดยไม่รับอนุญาต
อืม
ส่วนเรื่องเพราะว่าไอ้เรื่องอย่างอื่นไม่มีเพราะว่าเขาไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องหรือ รับเรียกผลประโยชน์แต่อย่างใด
โทษนี่ขนาดไหนครับโทษนะฮะ
โทษมันจะมีอยู่มีอยู่ ห้าไหม ห้าห้าห้า ห้าดับชั้น แต่เบื้องต้นเราสอบเป็น กรณีความผิดวินัยร้ายแรง แต่ก็ต้องไปดูผลของปปชสอบว่า เข้าเครือข่ายไหนบ้าง ปีตัวไหนจ้ะ
วันที่สิบห้าครับเวลาสิบเอ็ดโมง
สองห้า อืม
เวลาผมไปส่งน้ำทหารกลับมาแล้วก็พอดีมาสูบน้ำว่าจะเก็บรถแล้วเพื่อ เติมน้ำ standby ไว้เพื่อเกิดอัคคีภัยในหมู่บ้านในตำบลของเรา คือว่า พอดีแล้วก็ผมก็ สิบเอ็ดโมงป่ายแล้วครับเพราะว่า หิวข้าวก็หิวเพราะว่าด้วยความสะเพร่าของผมเอง ผม จึงบ่ได้นำเรียนท่านผู้บังคับบัญชาผมก็เลยออกไปโดยพลการ ไปส่งน้ำทหารกลับมาเนาะเพราะว่า ใกล้เที่ยงแล้วเพราะว่า หิวข้าวก็หิวเพราะว่าเกิดความสะเพร่าของเราสะเพร่าของผมเองครับ เป็นเป็นเป็นความผิดของของผมครับ
งานจากเจ้าของบ้านเนาะ ก็นั่นแหละครับก็คือ
แล้วเขาจับกันเป็นพิเศษก็
บ่รู้จักครับ เพราะว่าบ่บ่รู้จักเลยครับเพราะไป
มันมีค่าจ้างมีอย่างเนาะ
บ่มีค่าจ้าง ด้วยความสัตย์จริงด้วยความเคารพครับบ่มีความจริงใจจริงอยากช่วยชาวบ้านด้วยสัตย์จริงครับ
ครับ ก็ตอบตาม เนาะความเท็จจริงข้อเท็จจริงนั่นแหละเนาะพี่เนาะยอมรับเนาะเนาะ
ครับ ยอมรับครับ
ยอมรับแล้วก็
ว่าสะเพร่าแล้วยอมก็รับความผิดครับผม
ครับ ทางปลัดก็ได้ตั้งคณะกรรมการแล้วเนาะครับสอบ
ตั้งนะครับ
สอบละ
ครับ
นิติกรก็สอบแล้วเนาะ
ครับไม่มีความสอบแล้ว
ก็เอาตามข้อเท็จจริงอะเนาะ
ครับผมเดียวครับ
นี่เนาะภาพโซเชียลมันออกไปเนาะเนาะมันทำให้แพร่กระจายออกไปแล้วก็มันดูในภาพขององค์กรเลยบดีนะ
ครับผม ครับ
ฉะนั้นมันมีตัวและบุคคลเนาะในภาพรวม
เนาะ
จิตอาสาครับในพื้นที่
คิดว่าช่วยนะช่วยได้นะแต่จริงมันก็ก็ต้องต้องถึงความถูกต้องไว้ก่อน
ช่วย ครับ
อ่าอันอย่างที่เขาไม่ได้รับ คำสั่งจากผู้บังคับบัญชาเขาก็บ่ต้องไปเนี่ยนอกเหนือคำสั่ง
ครับ
อ่า
บัญชาจะพิจารณาในการลงโทษครับ
ตามที่ตั้งคณะผู้บริหารได้ ชี้แจงเนาะ นั่นเลยก็ต้องดำเนินการตาม ที่ตั้งเปิ้นได้ สอบถามนะเพราะว่า ต่อให้มันจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นการ รถมันเป็นรถราชการนะมันจะรถสาธารณะ หรือว่ารถเอกชนทั้งนั้นการใช้รถทุกไม่ใช่เฉพาะรถน้ำรถบรรทุกน้ำนะครับรถทุกชนิดนะครับ ซึ่งเป็นรถของราชการจะออกไปเนี่ยต้องมีระบบระเบียบที่ชัดเจนนะครับขออนุญาตผู้บังคับชั้นต้น
ตอนแรกก็ปฏิบัติภารกิจไปส่งน้ำให้ทหาร กลับมาประมาณสิบ ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยงครับ แล้วก็ได้มาสูบน้ำเพื่อเตรียม ไว้ในรถดับเพลิงเพื่อ standby ไว้เพื่อ กลัว ชาวบ้านเกิดอัคคีภัย เราต้องสแตนน้ำไว้ในรถให้เต็มถัง เพราะว่ารถดับเพลิงนี่เราต้องมีน้ำตลอด ไม่ให้น้ำได้ขาดถังเลย ถ้าเกิดอัคคีภัยมามันจะได้แบบธุรการได้รับโทรศัพท์จากชาวบ้าน แล้วก็ เดินไปบอกให้ผม ตอนที่ผมกำลังสูบน้ำ standby ไว้ ว่ามีชาวบ้านร้องขอ ช่วยไปดันท่ออุดตันให้หน่อยเศษหินเศษปูน ที่สระน้ำ test แรงดันของน้ำครับ ถ้า เราไม่ test แรงดันน้ำ เวลาต่อสายเข้าไป ว่า แรงดันน้ำนี้เราจะมีที่ เครื่องยนต์เรามันเป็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 นรอบของเครื่องยนต์ว่า ถ้าเราดัน แรงมากสายอาจจะแตกหรือว่าท่อเขาอาจจะแตกได้ เราต้องตั้งแรงดันไว้ ให้ความเหมาะสมกับที่ว่า เราจะดันท่อลงไป ข้างล่าง ทำให้เศษหินเศษปูนทะลุออกได้
อ๋อแสดง
เลยครับโอ้โหมาดูมาดูเลยก็ได้มี รู้รอบว่าเขาจะเทสน้ำใดๆเขาได้ เขาเทสเขาเทสว่า
นี่ที่ไปทำวันนั้นนั่นก่อน
ครับ ที่โฟนยังคิดอยู่
ที่โคนนี่ขอบสระที่ดินขอบสระ
ครับนี่ ครับ
นี่ต่อตอนนี้เนาะ
เอาไหน ที่ทรายมีไหมนั่นน่ะที่ทรายติดอยู่
นี่ตานี่นะ
อันนี้ที่เป็นโคน
อันนี้เป็นโคน
โคนที่ติดมันนั่นมันก็
ครับ
ติดพื้นก็
ครับ
เอาเอาตัวนี้นะที่ไปดันดันต่อมันก็
ครับครับ
นี่มันจับพอดีเนาะ
ครับ มันจะเข้าต่อถ้ามันนี่จะ
ต่อไปบ่แตกอะ
บ่แต่ครับเพราะเราตั้งแรงดันไว้เช็ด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 
อ๋อเมื่อกี้มันก็ ความแรงของของเครื่องมันก็
ครับ
อ๋อจะเร่งแค่ไหนก็คือ
รอบเครื่อง
ใครได้ใครดัง เหนื่อย ยายก็บ่ฮู้เจ้า อัน ตังสาน้ำเปิ่นใครขอน้ำมาดันไอ้ต่อ คือ ดันเอาขี้ปูนเอาทรายเอาอย่างในต่อนี่ออกเจ้า ก็เลยขอตังอบตบันลำหนึ่งผู้เปิ่นมาดันน้ำออกคือดันปูนดันทรายออกเฮาก็บ่ฮู้ว่า <laughs> เปิ่นจะอันยุ่งยากอย่างอี้อะเจ้าเฮาก็ แล้วมีคนอื่นถ่ายลงเนาะเฮาก็บ่ฮู้ยายก็บ่เคยถ่ายบ่เคยส่งอะเจ้า ก็ขอสุมาขอโทษด้วยนะเจ้า ขอโทษ อย่างสูงขอโทษทุกสิ่งทุกอย่าง ขอโทษตังนายกเปิ่นตัวนายกเปิ่นก็บ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวอย่างตัวเจ้าท่านนายกนะนะยายก็จะได้สนิทอย่างก็เปิ้นก็ ก็อันบ่ได้ขอบ่ได้หยังเปิ้นเขาก็ขอคนที่ อันเปิ้นขับรถน้ำนั่นได้เจ้าขอเปิ้นลำเดียวมันได้เจ้าก็ขอ นี่ก็จะดันออกไปแย่ดอก ดันขี้ปูนขี้ทรายไปหมดอะดอก เนี่ย ดอกจะดันไป มันออกไปนั่นน่ะเอาออกหมดนั่น อันมันก็จะบักอยู่ดอกที่ดินแดง ในใจ น้ำบาดาลน่ะดอก น้ำในดินน้ำบาดาลเอาสายมาเติมเติมวันละสองเวลาเมื่อเจ้ากับเมื่อค่ำมาดอก
อืม อืมก็แสดงได้ใจน้ำของรถดับเพลิงนะครับ
เมื่อเจ้าเมื่อค่ำ อืมบ่ได้ใจน้ำของบาอันอบตอย่างสักอย่างดอก
ใช้กี่วันเต็มครับเนี่ยครับ
ได้หกได้เจ็ดวันน่ะดอก
เจ็ดวันถึงเต็มแหละ
เติมเรื่อยๆเรื่อยๆดอก
สระน้ำใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าแสนปลายดอก